รถเข้าใหม่นะคะ สภาพใกล้เคียงกับรถป้ายแดงมาก ๆ เลยนะคะ คันนี้ประหยัดไปถึง ห้าแสน บาทนะคะ กับรุ่นนี้เลย Honda CR-V สองจุดสี่ อี นะคะ ปี สองพันสิบแปด ตัวไฟนะคะก็มาเป็นแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยแล้ว มาพร้อมกับล้อนะคะนี่ ดอกยางยังแน่นอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในนะคะใหม่กริบแน่นอน นี่นะคะด้านในนะคะมาในเบาะหนังสีดำนะคะ คอนโซลดำยังใหม่กริบอยู่เลยนะ แล้วก็มาพร้อมกับพวงมาลัยนะคะ multifunction เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังเป็น เจ็ด ที่นั่งนะ ด้านหลังนะคะเป็น เจ็ด ที่นั่งนะกับ crv คันนี้นะคะ ท้ายนะคะเอ่อเป็นประตูไฟฟ้าแบบนี้เลยนะคะ หากใครนะคะที่กำลังมองหา Honda CR-V อยู่นะคะแนนแนะนำคันนี้เลย เหมือนใกล้เคียงกับรถป้ายแดงมากๆเลย ประหยัดไปถึง ห้าแสน บาทเลยนะคะ กับนี่เลยอีกทีหนึ่งคือ Honda CR-V สองจุดสี่ อี ปี สองพันสิบแปด นะคะ ถ้าใครสนใจติดต่อเข้ามาหาแนนได้เลยนะคะ